อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะ คลิปนี้มันจะเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ เพราะว่า เอ่อ พี่ว่าถูก อะไร ระงับโฆษณา เพราะว่าเราไม่ได้ลงคลิป ประมาณ หกเดือน เจ็ดเดือน <laughs> แล้วก็มารู้อีกทีหนึ่งเมื่อวานพี่วาด ลงคลิปแล้วไปกดเปิดโฆษณา แต่ทีนี้มันกดไม่ได้ มันกดไม่ได้ พอดีคุณสามีก็พูดว่าคุณไม่ได้ คุณไม่ได้ลงคลิปหลายเดือนแล้ว ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เริ่มต้นใหม่ กับอีก สี่พัน ชั่วโมง ถามว่ามันเสียเวลาไหม มันเสียเวลา แต่เราเรียกร้องอะไรไม่ได้ ความผิดพลาดเกิดจากตัวเราเนาะ ก็ เริ่มต้นใหม่ <laughs> ทำใหม่ ถามว่าพี่ว่าซีเรียสไหม ไม่ได้ซีเรียสนะ ไม่ได้ซีเรียสแล้วไม่ได้เครียดด้วย แต่ว่า ก็ถือว่า เอ่อ YouTube เป็นอะไรที่ ครั้งนี้ ครั้งนี้ ครั้งนี้เนาะ ก็ ก็เป็นบทเรียนแล้วก็เป็นอะไรที่ ทำให้เราต้องคิดและพัฒนาเพิ่มมากขึ้น ก็กลับมารอบนี้อาจจะปังกว่ารอบเก่าก็ได้ <laughs> หวัง หวังใจว่าก็ เอ่อ ฝาก ฝากคลิปด้วยนะ ฝาก ฝาก ฝากคลิปให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่วัดด้วยนะ กับการเริ่มต้นใหม่แล้วก็นับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับ สี่พัน ชั่วโมง <laughs> สี่พัน ชั่วโมงไม่ว่าคุณจะลงคลิปหรือ ไลฟ์สดทีนี้จะเจอพี่ว่าทางช่อง YouTube บ่อยๆแล้วเนาะ ก็อาจจะมีการไลฟ์สดบ้าง เดี๋ยววันนี้ก็จะต้องเดินทางไป งาน เอ่อ ปลงศพพี่สาวที่ฉะเชิงเทราเนาะ พอดีหยุดงานก็เลยมีโอกาสได้นั่งทำคลิปก็รีบทำ <laughs> เอ่อ อย่างหนึ่งพี่ว่าทำงานประจำด้วย แล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนดู นี่ คุณแม่นอน เนี่ย นี่ คุณแม่นอนป่วยติดเตียงด้วย แล้วก็ หลายๆอย่างหนึ่งด้วยสภาพจิตใจแล้วด้วยสองความที่เราเหนื่อยล้าด้วย มัน มันก็มีผล แต่คนอื่นอาจจะพูดว่า เฮ้ย มันเป็นข้ออ้างของมึงหรือเปล่า แต่ แต่ ไม่ ไม่มีใครรู้ใจเรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ อ่ะ ไม่เป็นไร ในเมื่อเราถูกตัดโฆษณา ใช่ไหม เราถูกตัดโฆษณาใช่ไหม เราก็ทำใหม่ <laughs> ยอมรับความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้น อย่าไปซีเรียสค่ะ อันนี้ก็ ฝากไว้ ฝากไว้นะ ฝากช่วยเป็นกำลังใจให้กับ เอ่อ พี่วาดด้วยเนาะ สำหรับช่องคู่รัก ยูทูป Freedom อาจจะ อาจจะมีอะไรหลากหลายขึ้น อาจจะมีสาระมากขึ้น อาจจะมี คุณเข้ามาดูแล้วอาจจะ พี่ว่าอาจจะพูดง่ายๆเลยว่าอาจจะทำคลิป ที่เกี่ยวกับการ การทำขนมเนาะ แต่ก่อนนี่จะเป็นคลิปการทำอาหาร ก็อาจจะมีการทำขนมซึ่ง ขนมเนี่ยคุณสามารถที่จะเอาไปต่อยอดเป็นอาชีพได้เลย เพราะว่าพี่วาด ไปเรียนมา ไปเรียนลงทุนไปเรียนมา แล้วก็ ทำในชีวิตประจำวันตอนนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นซาลาเปา หรือว่าขนมชั้นขนมวุ้นอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็พี่วาดกำลังจะไปเรียนอะไรที่มันพัฒนาขึ้นมาอีก เกี่ยวกับการทำขนมนั้นตอนนี้เป็นอะไรที่ชอบทำขนมมาก <laughs> ก็ ก็ มาช้าดี อะไรนะ มาช้าดีกว่าไม่มาใช่ไหม ก็ ก็ ยังไงอะ เรา เรา พี่ว่าไม่ได้เสียใจนะ กับ กับการถูก ถูกตัดโฆษณา แต่มันทำให้เราได้รู้ว่า ความที่เราปล่อยปละละเลย ไม่ตรงต่อเวลา ไม่มีระเบียบวินัย นี่คือ สิ่งที่เขาลงโทษเรา ก็ สู้ๆต่อไปเป็นกำลังใจให้กันและกันสำหรับช่อง YouTube ที่พี่วาดไม่เคยเข้ามาเลย <laughs> ไม่เคยเข้ามาเลยหลายเดือน ตอนนี้ก็จะกลับเข้าสู่หนทางเส้นทางเดิมต่อไปอะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันกัน ด้วยนะ บ๊ายบาย <laughs>